โรงเรียนบางไก่เถื่อน ตันติวิสิษฐประชานุกูล เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลตลุก อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท มีพื้นที่รวม 7 ไร่ 3 งาน 86 ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 226 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 26 คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียนนางสาวสาวิตรีจันควง ผลการดำเนินงานการประเมินโรงเรียนคุณธรรม ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว มีองค์ประกอบสำคัญ 4 ด้าน ดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบางไก่เถื่อน ตันติวิสิษฐประชานุกูล จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมให้มีความร่มรื่น สวยงาม น่าอยู่ มีมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่จัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมศักยภาพของนักเรียน และปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรม และมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ โดยผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรม อัตลักษณ์ 5 ประการ ได้แก่ ความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ และอุดมการณ์คุณธรรม โรงเรียนได้จัดทำสารสนเทศอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำวารสาร เผยแพร่ผ่านสื่อช่องทางออนไลน์ สร้างเครือข่ายโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนกับหน่วยงานภายนอก และสร้างเครือข่ายกับองค์กรศาสนา โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2565 โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมสพฐ.ระดับ 2 ดาว ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางสาวสาวิตรีจันควง ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท.มีความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนการบริหารงาน มีกระบวนการบริหารงานอย่างเป็นระบบ มีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม มีนวัตกรรมในการบริหารงานด้านคุณธรรม มีกระบวนการกำกับ นิเทศติดตาม การดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.และมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม ผู้บริหารปฏิบัติงานที่เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพท.ผู้บริหารปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม สามารถตรวจสอบได้ โดยมีผลการปฏิบัติงานเป็นที่ประจักษ์ มีการเผยแพร่สู่สาธารณชนในช่องทางที่หลากหลาย ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคนและครองงาน ส่งผลให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับประเทศ รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีประเภทผู้บริหารระดับยอดเยี่ยม ด้านที่ 3 ด้านครู ครูมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท.มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังคุณธรรม มีการสร้างและจัดหาสื่อการสอน วัดและประเมินผลด้านคุณธรรม เพื่อนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน ครูมีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมในโรงเรียน กับทั้งหน่วยงานภายนอกและองค์กรทางศาสนา มีการเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ชัดเจนเป็นรูปธรรม มีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติได้แก่ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมประเภทครูระดับยอดเยี่ยม และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีประเภทครูระดับยอดเยี่ยม ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีโครงงานคุณธรรมประจำชั้นเรียนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เช่น โครงงานเด็กดีมีเงินออมของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โครงงานปิดสวิตช์ 3 ป ปิดน้ำ ปิดไฟ ปิดพัดลม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงงานคุณธรรมนำความดีของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนมีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม และสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรมได้ โรงเรียนมีการจัดค่ายคุรุชนคนคุณธรรม ภายใต้โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.มีการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียน ได้แก่ กิจกรรมความดีที่ฉันอยากทำ กิจกรรมเยาวชนเปิดใจใฝ่ธรรมะ กิจกรรมธรรมะนันทนาการ ไหว้พระสวดมนต์และรับฟังคำบรรยายจากพระครูปริยัติยานุรักษ์ เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพท.ตามที่สถานศึกษากำหนด และเผยแพร่สู่สาธารณชน โรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมครอบครัวคุณธรรม ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.เพื่อให้โรงเรียนและครอบครัวได้วางแผนการจัดกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนและพัฒนาพฤติกรรมนักเรียน ตลอดจนสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมจากครอบครัวในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม จึงมีการดำเนินการประสานความร่วมมือระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน พ่อแม่ผู้ปกครอง นักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยได้รับรางวัล เล่านิทานคุณธรรมระดับเหรียญทอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ระดับเหรียญเงิน ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ รางวัลวาดภาพด้วยโปรแกรม Paint เหรียญทอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ โรงเรียนบางไก่เถื่อน ตันติวิสิษฐประชานุกูล ได้ดำเนินการโรงเรียนคุณธรรมสพท.โดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เป็นกิจกรรมที่มีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณธรรม จริยธรรม จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ระหว่างชุมชน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนบนพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน